สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับ โด่งนะครับ ผมอีกเช่นเคยนะครับก็มีหัวข้อดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันกับ ทุกๆท่านนะครับจากประสบการณ์ยี่สิบปีนะครับในหัวข้อที่ผมว่ามันก็น่าจะมันนะผมคิดว่ามันนะครับหัวข้อในวันนี้คือ ธุรกิจประกันชีวิตเป็นธุรกิจที่ต้องง้อคนน่าเบื่ออย่างที่สุดจริงไหม คลิปนี้น่าจะมีคำตอบ ขอให้ทุกท่านนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ธุรกิจประกันชีวิตเป็นธุรกิจที่น่าเบื่อนะต้องง้อคนตลอดเวลาจริงไหม จริงไหมครับท่านผู้ชมจริงไหมครับ คำตอบคือ จริงครับ ผมทำงานมายี่สิบปีครับ ผมยอมรับเลยครับเป็นธุรกิจที่ต้องง้อคนครับ จริงครับ น่าเบื่อไหมบางทีแม่งก็น่าเบื่อเหมือนกันนะครับนะครับ <laughs> ฟังแล้วออกจากอาชีพนี้ให้หมดเลยดีไหมฮะไม่ต้องมาขายประกันกันนะครับ ครับเป็นอาชีพที่ต้องง้อคนครับแต่ผมอยากจะให้ข้อคิดเห็นนะครับท่านผู้ชมฮะ เรามาคิดร่วมกันนะครับว่า มีอาชีพไหนบ้างครับที่แม่งไม่ต้องง้อคน มีอาชีพไหนบ้างอะลองช่วยกันคิดดิ นะฮะ ลองลองคิดดูซิอาชีพไหนที่ไม่ต้องง้อคนนะครับอ้าวลูกจ้างเขาเลยอันนะเป็นพนักงานบริษัทต้องง้อคนไหมครับ ดูเหมือนไม่ง้อคนใช่ไหมครับแต่จริงๆคุณง้อใครคุณก็ต้องง้อหัวหน้าคุณถูกไหมครับ หัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายของคุณนะครับ หรือถ้าคนเป็นคนใกล้ชิดกับ เจ้าของบริษัทประธานบริษัทคุณก็ต้องง้อเจ้าของบริษัทประธานบริษัทไม่ไม่ทำให้เขาโกรธไม่ทำให้เขาเคือง ไม่ทำให้เขาเหม็นหน้าถูกไหมครับไม่ทำให้เขาไม่ชอบขี้หน้าถูกไหมครับคุณก็ต้องง้อเขาครับ ฮะยิ่งถ้าคุณเป็นนักขายเป็นเซลล์นะคุณต้องง้อใครครับ คุณไม่ต้องง้อธรรมดาคุณต้องโคตรง้อลูกค้าเอาใจลูกค้าสารพัดใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นเซลล์ ใช่ไหมครับเป็นเซลล์ขายรถยนต์เซลล์ขายอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ง้อลูกค้าเหรอครับ ไม่ว่าจะเป็นขายรถ second hand ออก YouTube เต็มไปหมดหรือเซลล์ขายรถเบนซ์ บี เอ็ม มีไหมครับไม่ต้องง้อลูกค้าง้อทั้งนั้นครับมีอาชีพใดไม่ง้อลูกค้าครับ บางคนบอกร้านขายทองใช่ไหม ดังเฉยๆลูกค้าเข้ามาที่ร้าน ผมถามจริงนะถ้าคุณเป็นเจ้าลูกเจ้าของร้านทองหรือเป็นพนักงานขายทองนะฮะลูกค้าต้องวิ่งมาหาคุณที่ร้านใช่แต่คุณลองพูดไม่ดีกับลูกค้าดิ คุณลองพูดจางี่เง่าไร้สาระไม่เป็นประโยชน์ ไม่ง้อลูกค้าไม่พูดจาเพราะ ลูกค้าบอกปากต่อปากเขาก็ไม่มาซื้อร้านทองร้านคุณเขาก็ไปซื้อร้านอื่นร้านทองมีเยอะแยะทั่วประเทศทุกห้างถูกไหมครับคุณก็ต้องง้อลูกค้า ฮะมีอะไรบ้างครับที่ไม่ต้องง้อลูกค้าเอาเป็นทหารเป็นตำรวจข้าราชการไม่ต้องง้อคุณแน่ใจเหรอนะคุณเป็นรัฐราชการวิสาหกิจอยู่ตาม ราชการยังไงประชาชนต้องเข้ามาหาคุณที่กรมกองสำนักงานของคุณใช่ครับ คุณก็ต้องง้อเจ้านายคุณโหโดยเฉพาะทหารตำรวจนะเว้ยนะข้าราชการระดับสูงแม่งก็ต้องง้อหัวหน้าเขา ขอโทษนะฮะบางทีพูดกันว่าเลียแข้งเลียขาเลียจนขนหน้าแข้งไม่มีอ่ะใช่ไหมครับเลียแล้วบางทียังเลียไม่ถูกใจเลียไม่ถูกที่ซวยอีกถูกไหมครับ เป็นทหารตำรวจข้าราชการมีครับไม่ต้องง้อคนโคตรง้อเลยฮะง้อแล้วง้ออีกนอกจากจะบริการรับใช้เจ้านายที่บ้านอาจจะต้องไปดูแลลูกครอบครัวลูกเจ้านายลูกค้าเจ้านายหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายถึงที่ออฟฟิศเลยนะครับต้องประเคนให้เลยใช่ไหมครับนะจะเลื่อนตำแหน่งจะถูกย้ายไม่ย้ายอยู่ที่หัวหน้าคนนี้ เผลอๆยังต้อง under table ถูกไหมครับ เห็นไหมฮะมีอาชีพไหนครับผมถามจริงๆ อยู่สูงสุดแค่ไหนมีใครฮะไม่ต้องธุรกิจใดครับที่ไม่ต้องง้อคนโทษนะแม่งก็ง้อคนทุกคนนะฮะแม่งก็ง้อทั้งนั้นอยู่ที่ว่าจะง้อใครถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะทำใจครับอาชีพประกันชีวิตมันก็ต้องง้อคนครับแต่ อาชีพประกันชีวิตเนี่ยมันมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งผมอ่ะพูดไปเมื่อคลิปก่อน ที่มีหัวข้อหนึ่งเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ตรงตรงนี้แล้วกันนะ ที่มีหัวข้อว่าอาจจะพูดได้ไม่เหมือนนะตัวแทนประกันชีวิตอย่างอย่างผมแม่งโคตรยิงคุณไปดูคลิปนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ คือ ยิงยังไงก็คือสมมุติว่าผมไม่ชอบโทษนะผมไม่ชอบคนคนเนี้ย ผมไม่ชอบเขาด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะ ผมก็ไม่ขายประกันชีวิตเขาครับเพราะผมขี้เกียจดูแลเขายี่สิบปีผมต้องมานั่งอดทนฝืนความรู้สึกกับใครบางคนที่ผมไม่ชอบ นะครับผมไม่ได้พูดว่าใครผิดใครถูกนะผมก็ไม่ขายประกันเขา ไม่ขายประกันเขานะครับเพราะผมไม่อยากไปดูแลเขาผมไม่อยากใกล้ชิดเขานะประกันชีวิตเนี่ยมันเลือกได้ด้วยซ้ำเลยครับว่าคุณจะขายใครหรือไม่ขายใครนะครับหรือคุณอยากจะติดหนี้ บุญคุณใครในความรู้สึกของคุณนะครับคุณไม่อยากติดหนี้บุญคุณเขาคุณก็ไม่ขายเขาคือจบครับ นะฮะอันนี้ความรู้สึกที่ว่าต้องง้อเพราะฉะนั้นนะครับ นะครับอาชีพไหนก็ตามครับทุกอาชีพมันก็ง้อคนทั้งนั้นแหละครับมันง้อลูกค้าตามใจลูกค้าสารพัดนะครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจประกันชีวิต ถ้าคุณง้อเขาแล้ว เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ win-win นะครับ ลูกค้าก็ win ครับด้วยความคุ้มครอง ตัวแทนก็ win ครับได้ครับได้คอมมิชชั่น บริษัทประกันชีวิตก็ win ครับ ได้ค่าดำเนินการได้ profit ได้เงิน ถ้าเกิดธุรกิจใดที่ win สามฝ่ายธุรกิจนั้น น่าทำไหมครับผมว่าธุรกิจประกันชีวิตก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ win-win together นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะครับเราจะได้มีทัศนคติที่มันถูกต้องนะครับในธุรกิจประกันชีวิตนะครับว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องง้อคนแค่ไหนอย่างไรนะครับ หวังว่าจะได้มุมมองใหม่ๆนะครับผมก็ไม่ได้พูดว่าสิ่งที่ผมพูดมันถูกทั้งหมดท่านต้องใช้วิจารณญาณในการ ชมและในการวิเคราะห์ว่ามันใช่หรือไม่นะครับ นะครับก็สวัสดีกันนะครับนี่เจ้าแอปเปิลนะครับนกแก้วตัวนี้ติดผมมากเลยนะครับนะครับผมเข้าบ้านปุ๊บถ้าเขาไม่ได้ถูกขังกรงเขาจะบินมาเกาะไหล่โชคดีกันครับเฮงๆกันครับสวัสดีครับเย้